ตำบลหนองเป็ด ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภอศรีสวัสดิ์ ห่างจากที่ว่าการอำเภอศรีสวัสดิ์ประมาณ 25 กิโลเมตร ติดทางหลวงแผ่นดินเลขที่ 3199 โดยมีอาณาเขตติดต่อกันดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลด่านแม่แฉลบ ทิศตะวันออก ติดต่อกับตำบลหนองรี และตำบลช่องด่าน อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ทิศใต้ติดต่อกับตำบลท่ากระดาน ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลท่ากระดาน ตำบลหนองเป็ด มีพื้นที่โดยประมาณ 298 ตารางกิโลเมตร สภาพที่ตั้งอยู่บนภูเขา สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง 240 เมตร มีสภาพทางกายภาพเป็นภูเขาสลับกับพื้นที่ราบ ติดบริเวณอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์และเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ เขตการปกครองแบ่งออกเป็น 4 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ 1 บ้านเกาะบุก หมู่ที่ 2 บ้านสามสุย หมู่ที่ 3 บ้านสองพี่น้อง และหมู่ที่ 4 บ้านทุ่งนา กศน.ตำบลหนองเป็ด เดิมตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านเกาะบุก อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี โดยอยู่ในความรับผิดชอบของกศน.อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี ทำพิธีเปิดเมื่อปีพ.ศ. 2553 ต่อมาได้ย้ายสถานที่ในการจัดการเรียนการสอน มาใช้ห้องศูนย์ดิจิทัลชุมชนบ้านทุ่งนา เนื่องจากไม่มีคนดูแล และมีอุปกรณ์ในการจัดการเรียนการสอนทางด้าน ICT ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 นางกุหลาบบันทอง ให้ใช้อาคาร ในปีพ.ศ. 2561 นางกุหลาบบันทอง ได้หมดวาระในการเป็นผู้ใหญ่บ้าน โดยมีนายสุภาพบุญสุวรรณเข้ารับตำแหน่งแทน ซึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์ให้ใช้ห้องต่อไปในปี 2563 ศูนย์เด็กเล็กบ้านทุ่งนา ได้มีการจัดสร้างขึ้นมาใหม่ และกศน.ตำบลหนองเป็ดได้ขอความอนุเคราะห์อบต.ตำบลหนองเป็ดย้ายเข้ามาอยู่แทน อยู่ภายใต้การบริหารงานของนายทิติพล ระลอกแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาญจนบุรี นายเปียก คายนุ่ม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอศรีสวัสดิ์ และนางสาวกนิษฐาไทยสงฆ์ครูกศน.ตำบลหนองเป็ด ปัจจุบัน กศน.ตำบลหนองเป็ด มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยมีจำนวนนักศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 41 คน แบ่งเป็นประถมศึกษาจำนวน 9 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 11 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 21 คน